สวัสดีทุกคนครับ อยู่กับผมมาเบเกอร์เกมเมอร์กับเกม Ragnarok Origin นะครับ วันนี้ครับผมจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ Stalker สาย Holy Strike เป็นสายที่เน้นใช้ Crossbow ในการสร้างความเสียหายระยะไกล อีกทั้งก็ยังสามารถที่จะสร้างความเสียหายได้ครั้งละหลาย ๆ เป้าหมายอีกด้วย ซึ่งในส่วนของความสามารถอื่น ๆ นั้นจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง เรามาติดตามรับชมไปพร้อม ๆ กันได้ ในคลิปนี้เลยครับ
อยากเติมเกม Ragnarok ต้องร้านจูบิโกช็อปไม่ว่าจะเวอร์ชั่นไหนก็เติมได้หมด เติมเร็วบริการดี รีวิวแน่น ไม่โกง ไม่หาย ไม่คามุย เพราะว่าจดทะเบียนเป็นบริษัทไว้ใจได้ 100%ก็ทักเลยดิ Facebook Fanpage จูบิโกช็อปหรือว่า Official Line @จูบิโกนะครับ
โดยสำหรับอาชีพนี้นะครับจะโดดเด่นเป็นอย่างมากในเรื่องของการสร้างความเสียหายระยะไกล เรียกได้ว่าไกลที่สุดในบรรดาทุกสายของ Stalker เลยก็ว่าได้ครับ นอกจากนี้นะครับก็ยังสามารถที่จะเลือกเล่นได้ 2 รูปแบบด้วยกัน จะเป็นการเน้นสร้างความเสียหายด้วยการโจมตีปกติอย่างรวดเร็ว ที่สามารถที่จะ Double Attack ได้ หรือว่าจะเน้นใช้สกิลในการโจมตีศัตรูอย่างรุนแรงเนี่ยก็สามารถทำได้ด้วยเช่นเดียวกัน แต่ไม่ว่าจะเลือกเล่นในรูปแบบไหนก็ตามนะครับก็สามารถที่จะ Auto Cast Holy Strike ออกมาโจมตีศัตรูได้ทั้งสิ้นครับเอาละฮะเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับสายนี้ให้มากยิ่งขึ้นนะครับด้วยการมาดูในส่วนของการอัพ status กันก่อนเลยดีกว่าครับ โดยสำหรับ status ที่เราจะอัพนำมาเลยนั่นก็คือค่า STR แล้วก็ AGI ครับ โดยในส่วนของค่า STR นั้นก็จะเป็นค่าที่จะช่วยเพิ่ม base ATK เนี่ยได้เยอะที่สุดนะครับของสายอาชีพนี้ ต่อมานะครับก็คือค่า AGI ที่จะมาช่วยในเรื่องของความเร็วในการโจมตี ส่วนแต้มที่เหลือนะครับก็สามารถที่จะเอาไปลง DEX ได้ ก็จะช่วยเพิ่มทั้งในส่วนของพลังโจมตีแล้วก็ความเร็วในการโจมตีอย่างละนิดหน่อย อีกทั้งก็ยังช่วยให้เราเนี่ยสามารถโจมตีแบบไม่พลาดเป้าเนี่ยได้ดีมากยิ่งขึ้นอีกด้วยแหละครับ มาต่อกันที่ส่วนของการอัพสกิลนะครับ โดยผมจะขออธิบายแต่ในส่วนของสกิลที่สำคัญสำหรับสายนี้เท่านั้น เริ่มต้นกันที่คลาส1นะครับ ในช่วงของการเป็น Thief เนี่ย เราจะอัพ Passive Skill Double Attack ครับ โดยความสามารถของ Passive Skill นี้นะครับ ก็คือเมื่อเราใช้ Crossbow Blade ในการโจมตีศัตรูด้วยการโจมตีปกตินะครับ ก็จะมีโอกาส 55% ด้วยกันที่จะสร้างความเสียหายแบบ Double Damage แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น Double Damage นี้จะไม่สามารถโจมตีติด Critical ได้นะครับ ข้ามมาที่คลาส2ครับ เราจะมีสกิลโจมตีให้ได้เริ่มใช้งานกัน เริ่มต้นกันที่สกิลแรกครับ นั่นก็คือ Sneaky Attack จะเป็นการสร้างความเสียหายเป้าเดี่ยวนะครับ เป็นจำนวน 450% บวกกับอีก 350 damage กายภาพแบบไร้ธาตุ อีกทั้งก็ยังมีโอกาส 15%ด้วยกันครับ ที่จะได้รับ Elen Coin เป็นจำนวน 100 เหรียญ ซึ่งในแต่ละวันเนี่ยก็สามารถที่จะได้รับสูงสุดเนี่ยเป็นจำนวน 200,000 เหรียญด้วยกันนอกจากนี้นะครับ หากเราทำการเปลี่ยนจากโหมด Dagger ไปเป็นโหมด Crossbow สกิล Sneaky Attack นี้นะครับ ก็จะถูกเปลี่ยนไปเป็น Raiding Shot ซึ่งจะเป็นการสร้างความเสียหายระยะไกลแทน แต่ว่าในเรื่องของตัวเลข damage แล้วก็ความสามารถอื่นๆเนี่ยก็จะเหมือนกันกับ Sneaky Attack นะครับ ต่อกันที่สกิลที่ 2 ครับ เป็นสกิลที่เหมาะสำหรับคนที่เน้นโจมตีปกตินะครับ นั่นก็คือ Passive Skill Powerful Raid โดยความสามารถของ Passive Skill นี้ก็คือเมื่อเราทำการโจมตีปกติ ก็จะมีโอกาส 10%ด้วยกันครับ ที่จะทำการ Trigger หรือว่า Auto Cast Skill Sneaky Attack หรือว่า Raiding Shot ออกมาทำการโจมตีศัตรูครับ จบในส่วนของสกิลที่เน้นสร้างความเสียหายไปกันแล้วนะครับ มาดูในส่วนของสกิล buff อื่นๆที่น่าสนใจกันบ้างครับ เริ่มต้นกันที่ Crossbow Blade Mastery นะครับ เป็น Passive Skill ที่จะช่วยเพิ่ม ATK เป็นจำนวน 30 หน่วย หากเราใช้อาวุธประเภท Crossbow Blade หรือว่ามีดครับ ต่อมานะครับก็คือ Passive Skill Rampage เป็น Passive Skill ที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถสร้างความเสียหายได้รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้น เป็นจำนวน 15% หากเราไปทำการโจมตีศัตรูที่ติดสถานะผิดปกติต่างๆครับ แล้วก็มาถึงช่วงของการเปลี่ยนคลาส 3 นะครับ สกิลที่เราจะเน้นอัพเนี่ยก็ล้วนแล้วแต่เป็นสกิลที่จะช่วยเพิ่ม damage นะครับ เริ่มต้นกันที่สกิลแรกครับ นั่นก็คือ Ambush Attack เป็น Passive Skill ที่จะช่วยเพิ่ม damage โดยการเอาค่า STR เนี่ยมาคำนวณครับ โดยหากเราอยู่ในโหมด Dagger นะครับ ก็จะช่วยเพิ่ม damage ให้กับสกิลที่เน้นโจมตีศัตรูจากทางด้านหลัง โดยการเอา STR ไปหาร 10 ในขณะเดียวกันนะครับ หากเราอยู่ในโหมด Crossbow นะครับ สกิลที่เน้นโจมตีระยะไกลด้วย Crossbow ทั้งหมดเนี่ยก็จะถูกเพิ่ม damage ขึ้นมาด้วยการเอา STR ไปหาร 15 ครับ มาต่อกันที่อีกหนึ่ง Passive ครับ ที่มีความสามารถน่าสนใจไม่แพ้กัน นั่นก็คือ Slynate โดยความสามารถของ Passive Skill นี้นะครับ ก็คือเมื่อเราอยู่ในโหมด Dagger นะครับ ก็จะช่วยเพิ่ม Critical Damage ให้กับเราเป็นจำนวน 15% หากรอบตัวเรานั้นมีศัตรูอยู่เพียงแค่ 1 ตัวเท่านั้น แต่ถ้ามีศัตรูมากกว่า 1 ตัวขึ้นไปนะครับศัตรูเหล่านั้นเนี่ยก็จะถูกลด Critical Damage ลงเป็นจำนวน 1% มีศัตรู 10 ตัวนะครับก็จะลด Critical Damage ลงเป็นจำนวน 10%นั่นเอง ในขณะเดียวกันครับ ถ้าเราทำการเปลี่ยนมาใช้เป็น Crossbow ก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกันออกไป นั่นก็คือจะช่วยเพิ่ม Physical Damage หรือว่า Damage กายภาพนะครับเป็นจำนวน 10%แล้วก็ยังจะช่วยเพิ่มอีก 1%นะครับให้กับเพื่อนๆที่อยู่บริเวณโดยรอบสูงสุดเป็นจำนวน 15%ด้วยกันครับ และสำหรับสกิลสุดท้ายที่เราจะอัพนะครับนั่นก็คือ Graffiti โดยความสามารถของ Active Skill นี้นะครับก็คือเราสามารถที่จะเลือกพ่นสีในพื้นที่ใดก็ได้ ซึ่งหากมีศัตรูยืนอยู่ในพื้นที่นั้นนะครับก็จะถูกลด Def แล้วก็ MDef หรือว่าพลังป้องกันกายภาพ แล้วก็พลังป้องกันเวทลงเป็นจำนวน 20%อีกทั้งนะครับก็ยังจะได้รับความเสียหายจากการถูกโจมตีด้วยสกิลธาตุต่างๆเนี่ยได้รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้นอีกเป็นจำนวน 5%ในช่วงระยะเวลา 15 วินาทีครับ ต่อกันที่ส่วนของ Equipment หรือว่าของสวมใส่กันบ้างนะครับ เริ่มต้นที่ตัวอาวุธครับ ผมเลือกใช้เป็น Holy Crossbow Blade เป็นอาวุธที่มีความสามารถในการบวก base MATK นะครับทำให้เราสามารถสร้างความเสียหายกับ monster หรือว่าบอสประเภท demon เนี่ยได้รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้น 20%อีกทั้งนะครับกับการโจมตี monster เผ่าอื่นๆเนี่ยก็ยังคงสามารถที่จะสร้างความเสียหายได้รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นเดียวกันเป็นจำนวน 10%ต่อมานะครับหากเราทำการตีบวก 6 ได้ การโจมตีปกตินะครับจะมีโอกาส 25%ครับที่จะทำการปล่อย Radiant Strike หรือว่า Holy Strike นะครับไปทำการโจมตีศัตรู แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับในทุกการใช้สกิลเนี่ยจะเป็นการการันตีว่าจะปล่อย Radiant Strike หรือว่า Holy Strike ออกมาทำการโจมตีศัตรูเลยอย่างแน่นอน โดยสำหรับ Radiant Strike หรือว่า Holy Strike ที่ทำการโจมตีออกมานี้นะครับก็จะทำการสร้างความเสียหายเป็นจำนวน 300% damage กายภาพธาตุ Holy ให้กับศัตรูที่อยู่ในแนวเส้นตรงทางด้านหน้าทั้งหมด ต่อมานะครับก็คือบวก 10 จะเพิ่ม ATK ให้เป็นจำนวน 9%และสุดท้ายนะครับกับบวก 15 Radiant Strike หรือว่า Holy Strike จะสามารถสร้างความเสียหายได้รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้นไปอีก เป็นจำนวน 250%ครับ ต่อกันที่ส่วนของชุดเซตที่จะประกอบไปด้วยส่วนเสื้อ ส่วนผ้าคลุม แล้วก็ส่วนรองเท้านะครับ ถึงแม้ว่าสายนี้นะครับจะเน้นสร้างความเสียหายระยะไกล แต่ว่าเซต Trailblazing หรือว่าชุดเซตแดงที่ผู้เล่นไทยชอบเรียกกันเนี่ยก็ยังคงตอบโจทย์อยู่ดีนะครับ เพราะด้วยความที่เราเนี่ยยังคงเน้นอัพในส่วนของค่า STR อยู่ และเซตนี้นะครับก็ช่วยทำให้ค่า STR นั้นบวก ATK ให้กับเราได้เพิ่มมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะหากเรานะครับใส่จนครบทั้ง 3 ชิ้น จนเกิดเป็น Effect Set Trailblazing ก็จะได้รับ ATK เพิ่มอีกเป็นจำนวน 2 หน่วยในทุกๆ 1 STR ครับ ซึ่งนอกจากชุดเซตที่จะมาช่วยเสริมในเรื่องของ damage แล้วนะครับ ประดับเองเนี่ยก็เช่นเดียวกันครับ ในเกม Ragnarok Origin นี้นะครับมีประดับที่ถูกออกแบบมาสำหรับสายที่เน้นอัพ STR เยอะๆเนี่ยโดยเฉพาะเลย โดยในช่วงเลเวล 85 เนี่ยก็จะมี Nail Rose ครับที่จะมีเอฟเฟกต์คล้ายๆกับเซต Trailblazing นั่นก็คือจะได้รับ ATK เป็นจำนวน 4 หน่วยในทุกๆ 10 STR นอกจากนี้นะครับตัวประดับเองเนี่ยก็ยังมีความสามารถในการบวก STR แล้วก็ Dex ให้กับตัวละครเนี่ยได้ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรอีกด้วยละครับ และสำหรับในส่วนแฟชั่นนะครับที่จะประกอบไปด้วยส่วนหัว ส่วนตา ส่วนปาก ส่วนปีก แล้วก็ส่วนชุดนะครับ ก็พยายามเลือกหาเป็นประดับที่มีความสามารถในการที่จะช่วยเพิ่ม ATK แบบเป็นหน่วย หรือว่าแบบเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ได้นะครับ อีกทั้งนะครับที่สำคัญมากๆเลย นั่นก็คือการเพิ่ม ASPD หรือว่าความเร็วในการโจมตีนั่นเอง ซึ่งหากประดับชิ้นไหนนะครับ นอกจากจะบวกในส่วนของ SPD แล้ว ยังมีความสามารถในการ Auto Cast Increase Agility ด้วยเนี่ย ก็จะยิ่งดีเข้าไปใหญ่ครับ เพราะว่าส่วนนี้เนี่ยจะช่วยเพิ่มความเร็วในการโจมตีให้กับเราได้ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควร ที่เหลือนะครับก็พยายามเน้นหาเป็น option ที่มีความสามารถในการโจมตีแบบไม่สนเกราะหรือว่า Ignore Def รวมไปถึงความสามารถในการที่เมื่อเราทำการโจมตีไปแล้วนะครับจะมีโอกาสในการที่จะช่วยเพิ่ม damage อย่างเช่นชุดนี้นะครับถ้าโจมตีปกติก็จะมีโอกาส 3%ครับที่จะช่วยเพิ่ม Physical Damage เป็นจำนวน 100%ในช่วงระยะเวลาสั้นๆ ซึ่งพวกนี้เนี่ยก็สามารถที่จะหยิบมาใช้งานได้ทั้งสิ้นนะครับ ต่อกันที่ส่วนของการ์ดครับ เริ่มต้นที่การ์ดอาวุธก่อนเลย โดยผมก็จะยังคงเลือกใส่เป็นการ์ดที่มีความสามารถในการตี monster หรือว่าบอสตามธาตุเผ่าขนาดได้รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ และด้วยความที่ Crossbow Blade นั้นสามารถที่จะใส่การ์ดได้ถึง 3 ใบนะครับ เราจึงสามารถที่จะใส่การ์ดตีธาตุเผ่าขนาดได้ครบในทุกสล็อตเลยนั่นเอง ต่อมานะครับก็คือในส่วนของเสื้อครับ ผมเลือกใส่เป็นการ์ดม้าน้ำที่มีความสามารถในการป้องกันสถานะแช่แข็ง ซึ่งหากใครที่มีงบน้อยกว่านี้หน่อยก็อาจจะเลือกใส่เป็นการ์ดที่ช่วยบวกในส่วนของ Max HP หรือหากใครที่มีงบเยอะหน่อยนะครับก็อาจจะเลือกใส่เป็นการ์ดที่มีความสามารถในการเปลี่ยน Attribute ของตัวเกราะก็ได้ครับ ต่อมาก็คือส่วนของผ้าคลุมครับ ผมเลือกใส่เป็น Dragonfly การ์ดที่มีความสามารถในการบวกค่า AGI แล้วก็ช่วยเพิ่ม Max HP ให้กับตัวละครของเราทำให้เรานะครับโจมตีได้แรงมากยิ่งขึ้นแล้วก็ถึกได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเอง ส่วนรองเท้าเองก็จะคล้ายๆกันครับ ผมเลือกใส่เป็นการ์ดหมาดำที่บวกในส่วนของ AGI แล้วก็ Max HP ส่วนประดับกันบ้างครับ ผมเลือกใส่เป็นการ์ด Mantis นะครับที่บวกในส่วนของ STR แล้วก็ ATK แบบเป็นเปอร์เซ็นต์ให้กับเรา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับสำหรับใครที่อาจจะมีความเร็วในการโจมตีไม่เยอะมากนะครับก็สามารถที่จะเปลี่ยนไปใส่เป็น Swift Mantis ก็ได้นะครับที่จะบวกในส่วนของ AGI แล้วก็บวก damage แบบเป็นเปอร์เซ็นต์ให้กับเราได้อีกด้วย แต่ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับนั่นก็คือการ์ดโฮลอง การ์ดที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถใช้สกิลไซส์ที่มีความสามารถในการขุดหาศัตรูที่หายตัวอยู่ได้ ซึ่งก็เป็นความสามารถที่สำคัญมากๆนะครับในการที่จะเอาไปใช้ในโหมดที่ต้องเจอกับผู้เล่นด้วยกัน หรือว่าเวลาที่เจอ monster หรือว่าบอสที่มีความสามารถในการหายตัวเป็นต้นครับ และสำหรับในส่วนหมวกนะครับก็สามารถที่จะเลือกใส่เป็นการ์ดที่หาได้ง่ายๆ อย่างเช่นการ์ดแชมป์หรือว่าหนูท่อก็ได้นะครับที่จะบวกในส่วนของ ATK ซึ่งหากเราเอาเวการ์ดใบนี้สูงขึ้นไปมากเท่าไหร่นะครับก็จะยิ่งได้ ATK ที่เพิ่มมายิ่งขึ้นเท่านั้นอีกด้วย นอกจากนี้นะครับหากใครที่มีงบเยอะขึ้นมาหน่อยก็อาจจะเลือกใส่เป็นการ์ดที่ช่วยป้องกัน Crowd Control ต่างๆเนี่ยก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ แล้วก็มาถึงในส่วนสุดท้ายนะครับนั่นก็คือส่วนของ Verus Core หรือว่าระบบเฟืองนั่นเองครับโดยสำหรับเฟืองแรกที่เหมาะสำหรับสายนี้นั่นก็คือ Heart of Rage โดยความสามารถของเฟืองนี้นะครับก็คือจะเพิ่มโอกาสในการที่จะ Auto Cast Sneaky Attack หรือว่า Raiding Shot เมื่อเราทำการโจมตีปกติ ซึ่งเดิมทีนะครับตัว Passive Skill เนี่ยก็จะช่วยเพิ่มโอกาสในการ Trigger หรือว่า Auto Cast เป็นจำนวน 10%อยู่แล้ว ใส่เฟืองนี้เข้าไปก็จะช่วยเพิ่มโอกาสได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นไปอีก นอกจากนี้นะครับ Sneaky Attack หรือว่า Raiding Shot ที่ถูก Auto Cast หรือว่า Trigger ออกมา ก็ยังสามารถที่จะสร้างความเสียหายได้รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้นไปอีกครับ เฟืองต่อมานะครับก็คือ Malice ครับ เป็นเฟืองที่เมื่อเราทำการโจมตีกายภาพ ก็จะมีโอกาสที่จะสุ่มมอบสถานะผิดปกติให้กับศัตรูหนึ่งอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำให้ศัตรูติดสถานะพิษนะครับ ติดสถานะ stun ติดสถานะตาบอด ติดสถานะใบ้ ติดสถานะแช่แข็ง หรือว่าติดสถานะ curse เป็นต้น โดยหากเราอยู่ในโหมด Dagger นะครับ โอกาสที่จะทำให้ศัตรูติดสถานะผิดปกติเนี่ยก็จะอยู่ที่ 15%แต่ถ้าใช้ Crossbow นะครับก็จะมีโอกาสในการที่ทำให้ศัตรูติดสถานะผิดปกติเนี่ยที่ 30%ด้วยกันครับ ทีนี้ครับเรามาดูเฟืองอื่นๆที่น่าสนใจในหน้า Basic Skill กันบ้างครับ เริ่มต้นกันที่เฟืองแรกครับ นั่นก็คือ Momentum Management Module เป็นเฟืองที่เมื่อเราทำการโจมตีปกติ หรือว่าใช้สกิลโจมตีเดิมซ้ำๆนะครับ ก็จะช่วยเพิ่ม ASPD หรือว่าความเร็วในการโจมตีเป็นจำนวน 5%ในช่วงระยะเวลา 3 วินาที สามารถที่จะสะสม stack เนี่ยได้สูงสุดเป็นจำนวน 5 stack ด้วยกัน ทำให้โดยรวมแล้วนะครับเฟืองนี้เนี่ยก็จะช่วยเพิ่ม ASPD หรือว่าความเร็วในการโจมตีให้กับเราได้สูงสุดถึง 25%กันเลยทีเดียว ส่วนอีกหนึ่งเฟืองที่น่าสนใจไม่แพ้กันนะครับ นั่นก็คือ Mana Lens Boost เป็นเฟืองที่เมื่อเราทำการสร้างความเสียหายให้กับศัตรูจากระยะไกลนะครับ ก็จะสร้างความเสียหายได้รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้น เป็นจำนวนสูงสุดถึง 12%ด้วยกัน ซึ่งก็เป็นเฟืองที่ค่อนข้างเหมาะกับสายนี้เป็นอย่างมากเลยทีเดียวละครับ สำหรับภาพรวมนะครับต้องบอกเลยครับว่า Stalker สาย Holy Strike นี้นะครับก็จะเป็นสายที่ค่อนข้างมีความโดดเด่นเป็นอย่างมากครับในเรื่องของการสร้างความเสียหายระยะไกล อีกทั้งนะครับก็ยังสามารถที่จะเคลียร์ monster เป็นจำนวนมากได้ หาก monster เหล่านั้นนะครับยืนอยู่ในระนาบเดียวกัน ถึงแม้ว่าตัวเลข damage โดยรวมนะครับจะไม่ได้รุนแรงเทียบเท่ากับสาย Backstab จนสามารถที่จะ one hit one kill ได้ แต่สายนี้เนี่ยก็จะมีลักษณะการเล่นที่แตกต่างกันออกไปครับ นั่นก็คือจะเน้นในเรื่องของความเร็วในการโจมตี ดังนั้นนะครับถึงแม้ว่าจะ one hit one kill ไม่ได้ซะทีเดียว แต่ด้วยความที่มีความเร็วในการโจมตีที่ค่อนข้างสูง ก็สามารถที่จะจบมอนได้ในเวลาที่รวดเร็วไม่แพ้กันครับ โดยสำหรับสาย Holy Strike นี้นะครับเราสามารถที่จะเลือกเล่นได้ 3 รูปแบบด้วยกันครับ รูปแบบแรกก็คือเน้นสร้างความเสียหายด้วยการโจมตีแบบปกติที่รวดเร็ว และทำการ Auto Cast Holy Strike ออกมาทำการโจมตีศัตรู โดยรูปแบบนี้นะครับจะมีจุดเด่นตรงที่สามารถที่จะโจมตีแบบ Double Attack ได้ อีกทั้งนะครับก็ยังมี Passive Skill แล้วก็เฟืองหลาย ๆ อย่างที่ support การโจมตีแบบปกติครับ ต่อมานะครับก็คือรูปแบบที่ 2 เป็นการเน้นใช้สกิล Raiding Shot แทนการโจมตีปกตินั่นเอง ซึ่งสกิล Raiding Shot นี้นะครับเราจะสามารถอัพได้ในช่วงของการเป็นคลาส 2 นั่นก็คือ Rogue นั่นเองครับ ถึงแม้ว่าจะสามารถสร้างความเสียหายได้รุนแรงกว่าการโจมตีปกตินะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับความเร็วในการโจมตีเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะแตกต่างกันพอสมควร และสำหรับรูปแบบสุดท้ายนะครับรูปแบบที่ 3 เป็นการใช้สกิล Pressing Shot นะครับในการโจมตีศัตรู ซึ่งสกิลนี้นะครับจะสามารถอัพได้หลังจากที่ทำการเปลี่ยนคลาส 3 เป็น Stalker แล้วเท่านั้น โดยจุดเด่นของสกิลนี้นะครับก็คือเป็นสกิลที่มีตัวเลข damage สูงที่สุดในบรรดาสกิลทั้งหมดของ Stalker อีกทั้งหลังจากที่ทำการสร้างความเสียหายไปแล้วนะครับยังจะสามารถลดพลังโจมตีกายภาพ แล้วก็พลังโจมตีเวทของศัตรูลงได้อีกด้วยเป็นจำนวน 15% จึงสามารถที่จะเอาไปใช้งานได้ทั้งโหมด PVE แล้วก็โหมด PVP ครับ แต่ถึงแม้ว่าจะเป็นสกิลที่สามารถสร้างความเสียหายได้รุนแรงที่สุดนะครับ แต่ว่าก็มีความเร็วในการโจมตีที่ช้าที่สุดด้วยเช่นเดียวกัน ช้ากว่า Raging Shot อีกด้วยซ้ำไปนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับหากใครที่อาจจะไม่ได้อยากเน้นในเรื่องของความเร็วในการโจมตี แต่อยากจะเข้าใกล้ความสามารถในการ one hit one kill มากยิ่งขึ้นนะครับ ก็สามารถที่จะเลือกรูปแบบนี้ไปใช้งานได้ครับ ทีนี้นะครับเราจะลองมาเปรียบเทียบให้ดูกันครับ เพื่อที่จะได้เห็นภาพได้ง่ายมากยิ่งขึ้น โดยทางฝั่งซ้ายมือนะครับจะเป็นการโจมตีปกติที่สามารถที่จะ Auto Cast หรือว่า Trigger Raging Shot รวมไปถึง Radiant Strike เนี่ยออกมาทำการโจมตีศัตรูได้ เราก็จะเห็นได้เลยครับว่าตัวเลข damage นั้นเด้งขึ้นมาได้ค่อนข้างที่จะเร็วกว่าทางฝั่งขวามือ ที่เป็นการใช้งานสกิล Raging Shot และมีการ Auto Cast Radiant Strike ครับ ทีนี้เรามาดูอีกหนึ่งสกิลครับ นั่นก็คือ Piercing Shot ทางฝั่งขวามือนะครับ ก็จะยังคงช้ากว่าการโจมตีปกติที่อยู่ทางฝั่งซ้ายมือเป็นอย่างมาก แต่ถ้าเราสังเกตฝั่งขวามือที่เป็นการใช้สกิล Piercing Shot ดีๆนะครับ เราจะเห็นได้ว่าตัวเลข damage นั้นค่อนข้างที่จะสูงกว่าทางฝั่งซ้ายมือพอสมควรเลยทีเดียวละครับ ต่อมาครับเรามาพูดถึงความสามารถของ Radiant Strike หรือว่า Holy Strike ที่จะเป็นการ Auto Cast หรือว่า Trigger ออกมาเมื่อเราทำการโจมตีนะครับโดยความสามารถนี้เนี่ยเป็นความสามารถที่ติดมากับตัวอาวุธ Holy Crossbow Blade โดยจุดเด่นหลักๆเลยนะครับก็คือจะเป็นการสร้างความเสียหายธาตุ Holy ซึ่งธาตุนี้นะครับโดยปกติเนี่ยก็จะไม่ได้แพ้ทางธาตุใดธาตุหนึ่งเป็นพิเศษ เว้นแต่ว่าจะเอาไปโจมตีธาตุ Holy ด้วยกัน ซึ่ง monster หรือว่าบอสที่เป็นธาตุ Holy ในเกม Ragnarok Origin นี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะน้อยพอสมควร แต่สำหรับจุดเด่นหลักๆของสกิลนี้เลยนะครับก็คือมีระยะในการโจมตีที่ไกลมากๆ อย่างที่เรารู้ครับว่า Stalker ถึงแม้ว่าจะเปลี่ยนไปใช้เป็น Crossbow เนี่ยระยะในการโจมตีก็ไม่ได้ไกลมาก แต่ว่าสำหรับ Radiant Strike หรือว่า Holy Strike นั้นก็มีระยะการโจมตีที่เรียกได้ว่าไกลที่สุดในบรรดาสกิลทั้งหมดของ Stalker เลย อย่างในตัวอย่างภาพนี้นะครับการสร้างความเสียหายด้วย Radiant Strike หรือว่า Holy Strike นั้นก็ไกลจนสามารถที่จะมาทำ damage กับ monster ที่อยู่อีกฝั่งของกำแพงได้เลยทีเดียวละครับ ฟังมาจนถึงตรงนี้นะครับสำหรับใครที่ยังเลือกไม่ได้ว่าจะเล่นสาย Radiant Strike หรือว่า Holy Strike ด้วยรูปแบบการเล่นแบบไหนดี ส่วนตัวเนี่ยค่อนข้างที่จะเชียร์รูปแบบการเน้นโจมตีปกติด้วยความเร็วนะครับ เพราะว่าการโจมตีปกตินั้นมีหลายอย่างมาช่วย support ครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว Passive Skill Double Attack ที่จะทำให้เรานั้นสามารถสร้างความเสียหายด้วย Double Damage ได้ อีกทั้งนะครับก็ยังมี Passive Skill ที่จะทำให้เราโจมตีปกติ และสามารถที่จะ Auto Cast Rending Shot ออกมาทำการโจมตีศัตรูได้เหมือนกัน นี่ยังไม่รวม Verus Core หรือว่าเฟืองนะครับที่ก็มีหลาย ๆ ส่วนครับที่จะมาช่วยทำให้การโจมตีปกตินั้นดีได้เพิ่มมากยิ่งขึ้น ส่วนใครนะครับที่วางแผนไว้ว่าอยากจะเล่นรูปแบบการโจมตีปกติ แต่สามารถที่จะติด Critical ได้ด้วยเนี่ย ส่วนตัวผมไม่ค่อยแนะนำสักเท่าไหร่นะครับ เพราะโดยปกติแล้วเราก็จะต้องพยายามเน้นหาในส่วนของพลังโจมตี แล้วก็ความเร็วในการโจมตี เพื่อให้ Radiant Strike หรือว่า Holy Strike นั้นออกมาโจมตีศัตรูได้บ่อย แล้วก็รุนแรงได้เพิ่มมากยิ่งขึ้น ซึ่งหากเราต้องไปโฟกัสในส่วนของค่า Critical Rate ซึ่งโดยปกติเนี่ยก็ไม่มีให้เราเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นส่วนอาวุธ ส่วนชุด หรือว่าส่วนประดับนะครับ ดังนั้นนะครับเราเลยจำเป็นที่จะต้องไปหาค่า Critical จากส่วนการ์ดแล้วก็ออฟแมวนั่นเอง แต่สุดท้ายแล้วนะครับถึงแม้ว่าเราจะสามารถโจมตีติด Critical ได้ มันก็จะรุนแรงแต่เฉพาะในส่วนของการโจมตีปกติเท่านั้น แต่ในส่วนของ Radiant Strike หรือว่า Holy Strike นั้นก็จะไม่ได้รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้น ดังนั้นนะครับส่วนตัวผมเลยรู้สึกว่าการที่เราเน้นแค่ในส่วนของพลังโจมตี แล้วก็ความเร็วในการโจมตีเนี่ยก็น่าจะตอบโจทย์สำหรับสายนี้มากที่สุด เพราะมันจะทำให้ Radiant Strike หรือว่า Holy Strike นั้นออกมาโจมตีศัตรูได้บ่อยมากยิ่งขึ้นสำคัญเลยคือนอกจากจะออกมาโจมตีได้บ่อยมากยิ่งขึ้นแล้ว ก็ยังรุนแรงได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นอีกด้วยครับ สรุปเลยก็แล้วกันนะครับสำหรับ Stalker สาย Radiant Strike หรือว่า Holy Strike นี้นะครับก็จะโดดเด่นสำหรับใครที่อยากเล่นอาชีพ Stalker โดยเน้นสร้างความเสียหายจากระยะไกลด้วยการใช้ Crossbow ซึ่งสายนี้นะครับมีลักษณะการบิวที่ง่ายกว่าเล่นได้ง่ายกว่า และที่สำคัญนะครับก็คือมีค่าใช้จ่ายที่น้อยกว่าสาย Backstab อยู่พอสมควร ถึงแม้ว่าสุดท้ายแล้วนะครับ damage ต่อฮิตเนี่ยอาจจะไม่ได้รุนแรงเท่า แต่หากเทียบในเรื่องของความเร็วในการโจมตี ซึ่งก็สามารถที่จะมาชดเชยกันได้ และสามารถที่จะจบมอนได้ในเวลาที่ไล่เลี่ยกัน ส่วนตัวผมเลยรู้สึกว่าสายนี้ในอาชีพ Stalker ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งสายที่น่าจะเป็นที่นิยมสำหรับผู้เล่นทั่วไป รวมไปถึงผู้เล่นที่เติมเยอะเนี่ยก็สามารถที่จะบิวให้สายนี้เนี่ยเก่งได้ไม่แพ้กันกับ Backstab เลยทีเดียวละครับ และนี่นะครับก็เป็นทั้งหมดของ Stalker สาย Radiant Strike หรือว่า Holy Strike นั่นเอง ซึ่งหากใครนะครับมีอะไรอยากจะเพิ่มเติม หรือว่าสงสัยในส่วนไหนก็สามารถที่จะมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ และสำหรับวันนี้ครับผม MARK BREAKER Gamer ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ